สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ การทำนายจะมีทั้งหมด สาม part นะคะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ค่ะ Time stamp อยู่ใต้ description box นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดเนาะ เริ่มกันที่ part คนโสดนะคะ สถานการณ์ความรักคนโสดชาวกันย์จะเป็นยังไงบ้าง ดูสิ Wheel of Fortune นะคะ Queen of Pentacles สิบไม้เท้า แปดดาบ หรือคุณจะมีเรื่องราวที่ค่อนข้างกระอักกระอ่วนในใจ กังวลใจ เกี่ยวกับในเรื่องราวของความรักการงานการเงินร่วมด้วยนะคะ ใน ในบางคนในที่นี้นะ รู้สึกว่าเหมือนคุณแบกอะไรไว้อะ แล้วคุณทั้งกังวลใจ ทั้งเหนื่อย ทั้งสับสนนะคะ เหมือนหาทางออกไม่ได้ หาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้ ในเรื่องของความรู้สึกของตัวเองด้วยนะคะ บางคนอาจจะ dealing กับคนที่เป็นชาวต่างชาติ ความรักทางไกล หรือความรักในโลกออนไลน์นะคะ บางคนมีเกณฑ์ที่คนเก่ากลับมา แต่มันทำให้คุณรู้สึกว่ากังวลว่าคุณจะยังไงต่อดีอะ คุณไม่แน่ใจว่าเขากลับมาแล้วเขาจะอยู่ในสถานการณ์ เอ่อ สถานะความรักแบบไหน เขาจะเอายังไงกับคุณอะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้นะคะ dealing กับชาวธาตุดินค่อนข้างเด่นค่ะ มังกรพฤษภกับกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ ทีนี้คนใหม่มีเข้ามาไหม King of Cups นะคะ สี่ดาบ อืม <laughs> คนใหม่ยังไม่เด่นนะ เหมือนจะเด่นที่คนเก่ามากกว่านะคะ เงียบๆนิ่งๆเลยอะ พักสงบเลยนะคะ โอเค ทีนี้คนในใจคุณ คนนั้นแหละที่กลับมา สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไง High Priestess ค่ะ เก้าถ้วยนะคะ สามไม้เท้า Queen of Cups นะคะ แล้วก็ห้าดาบ เขารู้สึกว่าเขายังเจ็บปวดกับการที่ห่างหายกันไประหว่างคุณกับเขาอะค่ะ นะคะ การที่คุณกับเขามีการหันหลังให้แก่กันน่ะ มันทำให้เขายิ่งรู้ใจตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วเขารู้สึกว่าเขาหวั่นไหว ยังหวั่นไหวอยู่กับความสัมพันธ์นี้นะคะ แอบมีความกังวลว่าฝั่งคุณหรือฝั่งเขาจะมีตัวเลือกหรือจะมีใครซ่อนเร้นอยู่ในนั้นบ้างไหม หรืออย่างไรนะคะ ขยายหน่อย สถานการณ์ความรักเพิ่มเติมฝั่งคุณขัดแย้ง Family วิญญาณ ก็แคร์นะคะ โอเค ฝั่งคุณกับเขาอาจจะมีการทะเลาะนะ มีการขัดแย้งกับคนเก่าที่ไม่เข้าใจกันนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ ที่มีการมีความรู้สึกว่าเรายังแคร์ เราแคร์เขามากๆอ่ะ เรารักเขามาก เรามีการ support ซึ่งกันและกันค่อนข้างมาก หรือบางคนอาจจะเป็นในลักษณะของครอบครัวมาก่อน แล้วมีความห่างกันไป หรืออาจจะแยกย้ายเลิกลากันไปอย่างเงี้ยนะคะ แต่เราก็ยังแคร์เขาอยู่นะ แต่เป็นการแคร์ที่เราก็กังวลว่าเขาจะยังไงกับเราต่อนั่นเอง ฝั่งเขาดวงชะตามีการไปดูดวงมาด้วยนะคะ เขาเป็นคนที่อีโก้สูงค่ะ self-esteem ค่อนข้างสูง เป้าหมายยึดตามชัดเจนคือเขามองว่าการกลับมาของเขาอะ ความต้องการของเขาชัดเจนนะว่าเขาต้องการอะไร เขาต้องการที่จะคบต่อค่ะ เขาต้องการที่จะคบต่อ เขาต้องการที่จะคบและอยู่ในความสัมพันธ์ที่ commitment ชัดเจนนะคะ แต่แค่อีโก้เขาเยอะ อีโก้เขาสูงนะคะ ความภาคภูมิใจเขารู้สึกว่าการง้อของเขามันจะต้องเป็นการง้อที่ ที่คุณ ที่คุณจะต้องเป็นคนที่ดูเหมือนคนง้อมากกว่าเขาอะ พูดง่ายๆนะคะ ต่อไปนะคะ ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงบ้าง ความคิดความรู้สึก Nine of Cups Death and Rebirth นะคะ Strength Control ค่ะ คุมค่ะ อีโก้สูงนะคะ จุดยืนเขาสูง เขาอาจจะต้องรู้สึกว่าคุณจะต้องเป็นฝ่ายอยู่ใน อยู่ในแบบการ control ของเขานะคะ เขายังรักคุณนะ เขารักคุณนะ แต่เขาเป็นคนที่เหมือนแบบจะไม่ยอมลดอีโก้ ไม่ยอมเสียฟอร์มนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยจะพูดความรู้สึกของตัวเองออกมาว่าเขารักคุณนะ นู่นนั่นนี่นะคะ เขาจะแอบมีความกังวลในการกลับมาเหมือนกันนะว่า เอ่อ คุณจะยังไง คุณจะยังรู้สึกกับเขาเหมือนเดิมไหม หรือคุณจะยัง ยังรักเขาไหม คุณจะมีอะไรปกปิดปิดบังอยู่ข้างหลังกำแพงนั้นหรือเปล่านะคะ นี่คือความกังวลที่ไม่โชว์ความกังวลออกมา เห็นไหม นั่นแหละ คือตัวตน ฝั่งคุณค่ะ คิดและรู้สึกยังไงกับเขา Queen of Wands Chariot บางทีก็แอบคิดนะ ว่าฉันจะเดินหน้าต่อ move on ไปเลยดีไหมนะคะ Chariot แต่คุณก็ยังคงโฟกัสที่เขา ยังคงโฟกัสที่ความรู้สึก ความรักอดีตที่ผ่านมาที่แตกสลายไปแล้ว หรือตัวตนของเขานั่นเอง กลัวว่าจะมีการทะเลาะหรือมีปากเสียงเดิมๆขึ้นมาอีก คุณกลัวเขาจะข่มคุณหรือด่าคุณหรือมีการแบบมีปากเสียงอะไรกันอีกไหม คุณอยากที่จะแสดงความจริงใจกับเขานะ แต่คุณอ่านเขาไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะคะ ในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า นี้นะ ไปต่อกันที่บทสรุปนะคะ บทสรุปสองถ้วย เอาจริงไหม ก็ยังรักกันทั้งคู่นั่นแหละนะคะ ก็ยังรักกันทั้งคู่ แต่มันมีความเครียดในที่นี้ ดูเหมือนคุณจะเครียดมากกว่าเขานะ สามเหรียญจะได้มีการสื่อสารพูดคุยกัน คนเก่ากลับมานะคะ แต่ความเครียดในที่นี้คือกังวลว่าเขาคิดยังไง รู้สึกยังไง เพราะเราอ่านเขาไม่ออก ท่าทีของเขามันทำให้เราอ่านเขาไม่ออกเลย เขานิ่ง เขาแข็งมากนะคะ เขา control อารมณ์ และคำพูดของเขาค่อนข้างที่จะแข็งคุณเลยแบบยังไง แต่ deception หมายถึงการใส่หน้ากาก การใส่หน้ากากในที่นี้อาจจะแปลได้ว่าตัวเขาอะค่ะ รู้สึกอย่างหนึ่ง แต่แสดงออกอีกแบบหนึ่งนะคะ ในที่นี้จะมีการ let your friend help you หรือมีเพื่อน หรือมีคนกลางเข้ามาช่วยเหลือนะคะ จะมีการ make the effort กันต่อไปในความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ มีการไปต่อจะได้เลื่อนขั้นไปเป็นคนมีคู่ในเร็วๆนี้ในหลายๆคนที่เป็นชาวกันย์นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ part ของคนโสดก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุย มาดูกันที่สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณนะคะ สถานการณ์เป็นยังไง แปดถ้วย Tower อืม <coughs> โอเค มีอาการโป๊ะแตกนะคะ โป๊ะแตกหรือตัดจบ อย่างไม่คาดคิด กับคนคุย นะคะ ในช่วงของต้นเดือนหรือปลาย ปลายเดือนนะคะ ตัดจบอย่าง กระทันหันเลยอะ หรือมีการโป๊ะแตกในเรื่องของตัวเรื่องนั่นแหละ นะคะ แต่ก็จะได้มีการเคลียร์กันอีกทีในช่วงของ ปลายไตรมาสหรือช่วง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ประมาณนี้นะคะ จะได้มีการพูดคุยเคลียร์ใจกัน แต่คุณรู้สึกว่า อืม ความรู้สึกของฉันที่จะให้คนคนนี้มันอาจจะไม่เหมือนเดิมนะ อาจจะคุยคุยไปงั้นแหละ ดูซิว่าเขาจะ จะทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นมาไหม จะทำให้ฉันรู้สึกเชื่อใจคนคนนี้ได้อีกหรือเปล่า โน่นนั่นนี่นะคะ แล้วค่อนข้างที่จะมีแบบ ก็ไม่ได้จะง่าย ก็ไม่ได้จะง่ายนะ อะไรอย่างเงี้ย นึกออกปะ นั่นแหละ ฝั่งเขาล่ะ คนคุยของคุณสถานการณ์ความรักเป็นยังไง หกถ้วยนะคะ ง้อไง ง้อจ้ะ ง้อนะคะ หรือเป็นคนเก่ากลับมานะคะ คนเก่าที่เพิ่งแบบสดๆร้อนๆเลย ที่เพิ่งจบเนี่ย ที่บอกปลายเดือนหรือต้นเดือนมิถุนายนนะคะ จะมีการง้อเกิดขึ้น เขาจะพยายามประคองความสัมพันธ์ พยายามประคองอารมณ์ของเขา พยายามที่จะทำให้คุณนั้นกลับมา เป็นคนที่น่ารักกับเขาเหมือนเดิมนะคะ แต่เขารู้สึกว่าปลายเดือนเนี่ยแอบ แอบรู้ตัว เหมือนเขาแอบรู้ตัวว่าเขาไม่สามารถที่จะทำให้คุณกลับมาเป็นคนเดิมของเขาได้ นะคะ ไม่สามารถดึง attention จากคุณได้เหมือนเมื่อก่อน ขยายค่ะ ฝั่งคุณขอโทษนะคะ คุณต้องการการขอโทษ คุณต้องการความรู้สึกผิดจากเขา คุณไม่อยากที่จะกลับไปติดกับดักความเครียด หรือกับดักของความรู้สึกเจ็บปวดตรงนั้นอีกแล้วอ่ะ คุณแอบ รู้สึกหงุดหงิดได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ กับคนคนนี้ในช่วงของกลางถึงปลายไตรมาสนะคะ ฝั่งของคนคุยล่ะ ความสำเร็จง้อสำเร็จ แต่ตัวเองเป็นเหมือนวิญญาณอะ ที่ไม่ ไม่ได้มี ไม่ได้มีความสำคัญในสายตาคุณอะไรอย่างเงี้ย ตัวเขามองนะ เหมือนเขาเป็นวิญญาณ คอยตามคุณอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าฉันเป็นวิญญาณที่ทุกข์ทรมานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาได้รับความรู้แล้ว เขาได้รับบทเรียนแล้วในสิ่งที่ ในสิ่งที่คุณทำ ในสิ่งที่คุณปฏิบัติกับเขาว่า ทำให้เสียความรู้สึกครั้งหนึ่งก็คือตลอดไป นะคะ ไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีก อืม ต่อไปนะคะ ความคิดความรู้สึกค่ะ ที่เขามีต่อคุณ เป็นยังไงบ้าง Nine of Wands นะคะ สามเหรียญ เอามารอบนี้คิดว่าจะจริงจังนะ รอบนี้คิดว่ามาจริงจัง ง้อแบบจริงจัง ง้อแบบจริงใจแบบจริงจัง แบบมีปลายทางแบบมี เอ่อ เป้าหมายปลายทางในความสัมพันธ์กับคุณนั่นก็คือการ commitment แต่เขารู้สึกได้เลยว่าคุณมีกำแพงกับเขามากๆ มีการต่อต้าน มีความรู้สึกว่าเขารู้สึกว่าคุณไม่ได้อยากคุยกับเขาขนาดนั้น เหมือนคุณพยายามจะผลักเขาออกไป หรือคุณไม่ได้ชอบเขาเหมือนเดิมอะไรเงี้ยนะคะ แต่กลายเป็นตัวเขา อยากที่จะชัดเจน อยากที่จะจริงจังกับคุณ อยากที่จะเข้าไปในโลกของคุณ นะคะ อยากแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่าง ฟังคุณคิดแรกรู้สึกยังไงกับเขา ห้าไม้เท้าหงุดหงิดรำคาญมาก นะคะ หงุดหงิดรำคาญไม่พอใจ ชอบไหมชอบเขานะ ชอบเขาแต่หลายๆอย่างของความเป็นเขาที่ทำให้คุณถอดใจตัวเองออกมาเนี่ย มันค่อนข้างจะชัดเจนแบบ อื้อหือ ชัดเจน สองสามใบขนาดนี้ ชัดเจนแล้วว่าฉันรับไม่ได้จริงๆ ฉันไม่โอเคจริงๆกับ กับคนคนนี้ ถ้าคุยในลักษณะของการเป็นคนคุยแบบหวานฉ่ำหวานซึ้งอะไรเงี้ย คุณไม่โอเคแล้วอะ ทุกอย่างมันชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋ นะคะ ฉันไม่อยากกลับไปปวดหัว toxic อีก อ่ะ นะคะ ไฟดับ มา ไปกันต่อค่ะ บทสรุป บทสรุปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ สองเหรียญ ประคับประคองความสัมพันธ์ อืม ฉากช็อต feel ฉากที่คุณรู้สึกว่าทุกอย่างมันชัดเจนในความเป็นตัวเขาและในความสัมพันธ์และในความรู้สึกของตัวเองว่าคนคนนี้คงไม่ได้แล้วแหละ ฉันคงถึงเวลาที่ฉันต้องหันหลังและ ไม่ว่าเขาจะพยายามแค่ไหน หรือทุ่มเทยังไงก็ไม่ได้ใจฉันไปเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้ความรู้สึกของฉันไปแบบเมื่อก่อน Wedding นะคะ Release your ex ไอสิ่งที่เคยคุยกันไว้ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่จะชัดเจน การเดทกัน การมั่นหมาย การแต่งงานใดๆนะคะ มันก็คงเป็นเพียงฝันไป มันก็คงจะเป็นแค่นั้นแหละ เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ปล่อยตัวเองออกมา หลุดตัวเองออกมา หรือคุณดึงตัวเองออกมาจาก จุดจุดนี้กับความสัมพันธ์แบบนี้ แล้วก็จากคนคนนี้นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ part ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่ค่ะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ ไพ่ในฝั่งของคุณ สถานการณ์เป็นยังไง Judgment ค่ะ ห้าไม้เท้านะคะ The Moon Nine of Pentacles แล้วก็สี่ดาบ อืม ความสัมพันธ์ขึ้นลงลง นิดๆนะคะ ดูเหมือนจะมีปัญหาในเรื่องของปากเสียง การสื่อสาร และทำให้ตัวคุณรู้สึกว่าคุณหน่วง คุณดิ่ง คุณผิดหวังในความเป็นตัวเขาจัง ทำไมเขาถึงพูดแรงกับคุณแบบนี้ ทำไมเขาถึงไม่ฟังเราบ้างเลยนะคะ ทั้งๆที่เราพยายามที่จะแคร์เขา พยายามที่จะรักษาน้ำใจเขานะคะ ช่วงปลายเดือนเป็นช่วง เอาไม่ใช่ปลายเดือน ปลายไตรมาสนะคะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ประมาณนี้ คุณรู้สึกว่าคุณอยากพักผ่อน ทุกๆอย่างมันก็ดูนิ่งขึ้น ฝั่งเขาก็ดูไม่ค่อยจะ take action อะไร เราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่มีเรี่ยวแรงที่จะที่จะ take action อะไรกับเขาเท่าไหร่ก็รอดูรอดูสถานการณ์ความเป็นไป ของตัวคนรักอะค่ะว่าเขาจะยังไงกับเราไหมแต่นี้มาดูนะคะฝั่งเขาเป็นยังไง The Star ค่ะ Ace of Cup อืมถ้าคุณทะเลาะกันในเรื่องของบุคคลที่สามแล้วเขาไม่ยอมรับ แล้วถามว่าจริงหรือเปล่าก็มองว่าเป็นอย่างนั้นนะคะถึงแม้ว่าเขาจะมีคุณเป็นแบบ Empress ของเขานะคะ แต่ว่า เขายังชอบแบบหลั่นล้าหรือยังชอบแบบเช็คเรตติ้งอยู่บ้างอะค่ะ อืม มองว่าในช่วงที่คุณนิ่งในช่วงที่คุณไม่มีการถามไถ่หรือถกเถียงกันในเรื่องที่คุณสงสัยหรือคำถามในใจที่คุณไปรู้บางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเขามานะคะรับรู้บางสิ่งบางอย่างมาแล้วคุณนิ่งคุณเงียบมองว่าสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้ตัวเขาอะหันมาสนใจคุณเองหันมาโฟกัสคุณเองหันมา take action เข้าหาคุณเอง นะคะเขาจะคิดได้เองยิ่งเรานิ่งยิ่งเราไม่พูดอะไรเยอะเขายิ่งเขายิ่งจะสนใจเราค่ะฝั่งคุณค่ะขยายเพิ่มเติมเพ้อฝันไอเดียฝันร้ายนะคะแล้วก็หน้ากากคุณรู้สึกว่าคนรักของคุณอาจจะใส่หน้ากากหรือพูดอะไรที่ไม่จริงพูดโกหกหรือไม่จริงใจกับคุณในช่วงนี้จากสิ่งที่คุณไปรับรู้มาจากสิ่งที่คุณไปไฟแล้วมาไม่ว่าจะเจอเองหรือได้ยินจากใครมาก็ตามคุณรู้สึกว่าขอไอ้เรื่องเนี้ยมันเป็นเพียงฝันร้ายได้ไหมในสิ่งที่เขาพูดด่าเล่าหรือในสิ่งที่เขาแบบ ทำร้ายจิตใจเราทั้งทั้งการกระทำของเขาเองนะคะหรือว่าในเรื่องของคำพูดก็ตาม นะคะคุณกับเขาจะมีไอเดียในเรื่องของการไปท่องเที่ยวด้วยกัน นะคะมีการคิดหรือวางแผนในเรื่องของการเที่ยวในเรื่องของการแบบไปใช้เวลาด้วยกันนะคะ และคิดว่ามันอาจจะไม่เกิดขึ้นแล้วหรือเปล่า นะคะฝั่งของเขาล่ะคะขยายออกมาขึ้นว่าพันธนาการประทานพรให้ความรู้แล้วก็อสังหาริมทรัพย์ถึงแม้ว่าเขาจะมีกินจุ๊บกินจิ๊บไปบ้างนะคะแต่เขามองว่าความสัมพันธ์น่ะก็ยังคงแน่นแฟ้นหรือยังคงมั่นคงอยู่ความสัมพันธ์ก็คือความสัมพันธ์เขาไม่ นะคะความสัมพันธ์ของเขาก็ยังคงหนักแน่นกับคุณแต่อาจจะมีแบบไปโฉบเฉี่ยวบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไม่ชอบให้ใครมา มาแบบ มาจุกจิกอะไรแล้วเขาก็แน่นอนว่า ยากที่จะยอมรับ เรื่องอะไรแบบนี้ในความผิดของตัวเองอะค่ะอีโก้เขาค่อนข้างที่จะเยอะ นะคะไปดูต่อค่ะที่ความคิดความรู้สึกนะคะที่เขามีต่อคุณค่ะแปดเหรียญนะคะ Magician ค่ะสองเหรียญ เจ็ดถ้วยนะคะแล้วก็ King of Swords นะเขามองว่าเขาเองก็พยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นะเขาพยายามที่จะมองถึงใจคุณเหมือนกันแต่เขาก็อยากให้คุณมองว่า บางสิ่งบางอย่างถ้าเธอแบบไม่สามารถที่จะเติมเต็มฉันได้อะ ฉันก็คิดว่ามันไม่น่าจะผิดอะไรหรอกถ้าฉันไปแบบนะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย อืมเขามองแบบนั้นแล้วเขารู้สึกว่า อืมแต่เขาก็ยังยังให้ความสัมพันธ์เนี้ยเป็นเป็น number one เป็นสิ่งเดียวเป็นสิ่งเดียวที่สำคัญสำหรับเขาที่สุดเขาก็ไม่ได้จะละเลยคุณขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้จะละเลยความสัมพันธ์ด้วยเขาก็เต็มที่ แต่อาจจะไปแบบชวิบชวับอะไรเงี้ยเติม ความบันเทิงให้ตัวเองบ้างอะไรเงี้ยนิดนึง เขามองอย่างนั้น อันนี้ไม่ได้เข้าข้างเขา แล้วก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีด้วยนะคะ ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาคะ โอเค สองถ้วย หกดาบ High Priestess คุณรู้สึกได้ คุณเซนส์ได้ว่าเขามีบางอย่างปกปิดปิดบัง คุณรัก เอ่อ เอ่อ คุณรักเขามากนะ ถ้าไพ่ไม่สลับนะ เพราะไพ่มันสลับกันได้ คุณรักเขามาก คุณพยายามที่จะทิ้งความผิดพลาดของเขาไว้ข้างหลัง พยายามที่จะลืม พยายามที่จะแบบโฟกัสในปัจจุบัน โฟกัสในความรัก โฟกัสในสิ่งดีๆที่เขากระทำกับเรา แต่บางทีมันก็ห้ามยากแหละ มันก็ฝังใจอ่ะ ค่อนข้างที่จะฝังใจพอสมควรนะคะ ไปค่ะ บทสรุป สองไม้เท้านะคะ สองจิตสองใจ จะปล่อยก็ไม่ปล่อย เขาเองก็ไม่ปล่อยเรา รักก็รักนะ กลัวมากเลย ไพ่ Tower อีกแล้ว คือกลัวอะไรที่แบบ มันจะทำให้เราไม่ทันตั้งตัว ระแวง กลัวเขาจะทิ้งเราไปโดยที่เราไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้มีการแผนล่วงหน้า คือเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไม่ปลอดภัยสำหรับเราอะ อืม มันไม่ปลอดภัยสำหรับเราเลยนะคะ มีความกังวล มีความระแวง ความเชื่อใจมัน มันหายไปเยอะอะ หายไปเยอะจริงๆ อืม อาจจะแบบต้องมานั่งบิวกันใหม่นิดนึง soulmate นะคะ romantic feeling คุ้มค่าที่จะรอบางทีอาจจะรอให้เขาได้เรียนรู้กับบางสิ่งบางอย่างนะคะ เขาได้เรียนรู้กับบางสิ่งบางอย่าง และมีวันนั้นแน่ๆ คุ้มค่าที่จะรอแต่อาจจะเร็วหรือช้าของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันนะคะ ตราบใดที่เขายังรู้สึกว่าเขาก็ยังต้องการเราอยู่ ความรักความโรแมนติกเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญ บางทีสิ่งที่จะดึงดูดเขาได้คือความสบายใจ เราจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาสบายใจเวลาที่อยู่กับเรา รู้สึกสนุก รู้สึก รู้สึกถึงความโรแมนติกที่เรามีให้กับเขาอะ อาจจะช่วยในการดึงดูดเขาได้เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ คลิปของกันก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ